ปลาก็เบอร์ห้ากับเบอร์สามแล้วกันนะเนี่ยผมจะเอาเบอร์ห้ากับเบอร์สามไปสังเกตดูเห็นป่ะ เนี่ยเพราะว่าเบอร์สามเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้ตัวทองกันนะครับผมเนี่ยผมเอาแค่นี้พอแล้ววันเนี้ยผมกะไปล่าประเภทเอ่อหาเงินอย่างเดียววันเนี้ยดูก่อนถ้าเกิดมันได้สักบอล ได้บรอนบ่อยๆเลยต้องเปลี่ยนอุ้ยโดดครับโดดมีโดดลอยสี่ลอย สองตัวอย่างนี้ก็สามร้อย up แน่นอนแป๊บเดียวอุ้ยใหญ่ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยเลยโอ้ โหตัวนี้ใหญ่ด้วยเลยพอตรงนี้ปลามันตัวใหญ่ครับ เทคนิคง่ายๆครับโยนไปใกล้ที่เราอ่อยแล้วกด jigging เลยครับมาถ้าคันถ้าเนี่ยแม่งกินปุ๊บเลยโอ้โห ดูดู ดูน้ำหนักสิครับน้ำหนักที่มันลากไป ผมบอกเลยว่าโกแน่นอนตัวนี้โอ้ยใหญ่เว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 ้ยเฮ้ย กิโลเนี่ยกิโลเนี่ยผมบอกเลยว่าสิบห้าแน่ๆตัวนี้จนเครียดไปตกปลา <laughs> ท่านผู้ชมครับตอนนี้รู้สึกว่าผมจนมากๆเลยครับผมเหลือแค่พันสอง คือนี่ฮะไปจัดมาหมดแล้วครับผมนี่ลอกเรียบร้อยแล้วครับ หมดตัวแล้วตอนนี้ ถ้วยเงินถ้วยม่วงเหลืออะไรเหลือแต่ถ้วยยาหม่องตาถ้วยทองเนี่ยหมดเลย <laughs> แม่งเอ้ยแต้มมันยังไม่ถึงพันใกล้ถึงพันแล้ววันนี้ครับผมเราจะมาดับความจนด้วยการตกปลาสารพัดปลาเลยวันนี้ก็อาจจะมีครับ หาเดี๋ยวเราจะไปตกปลาหาเงินกันวันนี้ก็ตอนนี้ช่วงตีห้าสี่สิบปลากำลังตื่นเลยนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงแบบเวลากำลังน่าน่าตกปลาเลย ช่วงนี้ก็จะมีใกล้จะมี patch ใหม่เข้ามานะครับเป็น patch ของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมใกล้เข้ามาแล้ววันที่สิบเก้าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะลดราคาแบบอื่นหรือเปล่าผมจะจะได้ซื้อมาทำคลิปต่อไปนะผมพอดีว่าตอนนี้ผมลดผมรอลดราคาอยู่คือ map เนี้ยไปใกล้ทั่วแล้วเดี๋ยว ว่าจะซื้อ map ใหม่มาเล่นต่อขอให้มันลดราคาก่อนไม่รู้ว่าจะมีของใหม่ๆมาให้หรือเปล่านะโอเคครับผมไหนๆก่อนเราจะไปวันนี้นะผมก่อนที่จะไปนั้นก็เราจะตกปลาใช่ไหมถ้าจะหาเงินผมแนะนำเลยควรจะเอาเหยื่อตัวเล็กๆไปหน่อยครับเอาแค่ระดับ silver ก็พอแล้วปลาก็เบอร์ห้ากับเบอร์สามแล้วกันนะเนี่ยผมจะเอาเบอร์ห้ากับเบอร์สามไปสังเกตดูเห็นป่ะ เนี่ยเพราะว่าเบอร์สามเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้ตัวทองกันนะครับผมเนี่ยผมเอาแค่นี้พอแล้ววันเนี้ยผมกะไปล่าประเภทเอ่อหาเงินอย่างเดียววันเนี้ยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตกปลาดีกว่า ผมเอาใกล้ๆก่อนเลย นี่ครับแถวเนี้ยเผื่อได้เอ่อ bass ใหญ่ <laughs> เอาไปใกล้ๆก่อนเลยครับ เนี่ยแถวๆนี้แหละ ปลา bass ครับเช้าๆตีเหยื่อปลอมเลย เอ่อเอาดินล่อเล็กมิกล่อ ซึ่งมันไม่ไม่ได้ใกล้อยู่แล้ว นี่เล็กมิกล่อเลยแล้วก็ อ่าเหยื่อปลอม เป็นนี่เลย ปึ๊บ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 เอาเป็น popper เบอร์เบอร์สามแล้วกันเนาะปลาตัวใหญ่หน่อยเดี๋ยวจะเอาเบอร์ห้าลองเชิงก่อนดีกว่าเอาเบอร์ห้าลองเชิงก่อนแล้วกัน ถ้าเบอร์ห้า silver ก็โอเคแล้วนี่ครับ popper เบอร์สามไอ้เบอร์ห้าเบอร์ห้า มันจะเล็กหน่อย ถ้ายิ่งเบอร์เล็กๆมันยิ่งใหญ่ครับผมเบอร์สามเหยื่อยิ่งตัวใหญ่ๆเลย popper ต้องใช้เป็น twitching นี่ วันนี้นายอำเภอจนครับผมช่วงนี้นายอำเภอจนนะครับไม่มีตังค์เลย <laughs> ต้องเก็บตังค์ซื้อใหม่ ต้องเก็บตังค์ซื้อ bait แบบไอ้เนี่ย bait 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 ดาวโอ้โหต้องไม่ล่าถ้วยอะไรเยอะเลยผมอะ วันนี้ก็มาหาเงินก่อนแล้วกันไม่ไหวว่าจนที่เป่งเลยไม่มีตังค์จะซื้อเหยื่ออยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ผมเมนไปเพราะว่าเห็นเขาตกไอ้นี่ได้กันครับ ไอ้ตัวนี้ได้กันเนี่ย โกสเตนเนี่ยถ้าผมได้ก็ดีไปเลยแต่มันต้องใช้เหยื่อตัวใหญ่ไงอุ้ยโดนละเว้ยโดนละเว้ย นี่ไง ดูก่อนถ้าเกิดมันได้สักบอล ได้บรอนบ่อยๆเลยต้องเปลี่ยนอุ้ยโดดครับโดดมีโดดลอยสี่ลอย แบด แลกเมานี่ไง silver เห็นป่ะ ถ้าจะเอาโกก็ต้องลดขนาด popper ให้ลงกว่านี้แต่มันจะได้ยากขึ้นไง ปลาดับโกจะเริ่มเข้ายากครับผมเอา silver นี่แหละได้บ่อยพอดีวันนั้นผมเล่นผมผมมาเล่นตอนช่วงคูณสองพอดีเลยผมแม่งโคตรฟลุกเลยอ่ะ ผมเลเวลขึ้นไวมากเลยตอนนี้ปลาไปห้าสิบกว่าแล้วอุ้ยโดนอีกแล้วอยู่แถวเล็กมิกพอดีเว้ย silver แน่นอนปลา bass bass เปล่านี่ bass ด้วยครับ วู้ ขึ้นไปเลยเออ เนี่ยได้ silver อยู่ที่ประมาณสองโลกว่าเห็นปะ ถ้าผมใช้เป็น เบอร์อื่นล่ะเห็นลองป่ะลอง ลองดิ ผมว่าเนี่ยเบอร์ห้าใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบอร์สาม popper นะฮะ popper เบอร์สาม popper เบอร์สามผมเอามาวะนี่มานี่วะนี่ นี่ครับเปลี่ยนเป็นเบอร์สามนะครับดูเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสายๆผมก็เริ่มเปลี่ยนที่ครับ ตอนเช้าตู่เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน จะดูดิว่าจะได้แบบฟลุกได้ diamond สักตัวหรือเปล่าผมไม่รู้เว้ยปลาอะไรวะ อ้าวผิดคิวผิดคิว มาเฉยปลาไหล โอ้โห no chance price ผิดคิวไงได้ตังค์เท่าไหร่แล้ววะ ตอนแรกมาพันหนึ่งตอนนี้พันสี่แล้วแป๊บเดียวเห็นป่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาตกกันต่อเลยเมื่อกี้ผม นี่ไงฝนตกที่บ้านครับผมผมก็เลยแบบข้ามเวลาแป๊บๆหนึ่งแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะหกโมงสิบสี่เองหกโมงกว่าๆเองปลากำลังขึ้น เบอร์หนึ่งครับผมจะใช้แค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเต็มที่อ่ะที่เพราะเหยื่อพวกนี้มัน มันต้องใช้แบบกระทุ้งน้ำอ่ะให้มันดังป๊อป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  วิ ปลาอะไรกระโดดข้างๆ เขาเรียก popper เวลามันเนี่ยตวัดขึ้นอย่างเงี้ยเวลามันเขาเรียกว่าอะไรมันจะตีน้ำอ่ะ เออมันเหมือนปลาอ้าปากป๊อปป๊อปป๊อปอะไรกันอ่ะ popper อ่ะ จริงๆเขาอยู่โดดโคตรไกลเลยปลาอยู่ไกลมาก วันนี้มาหาเงินดูดิมัวแต่เล่นเนี่ยพันสี่อยู่นั่นแหละได้แค่สามตัวเองมัวแต่เล่นดูกันว่าปลา bass จะเป็นโกเปล่า นั่นไงมันกินจริงๆด้วยเมื่อกี้ผมเห็นมันโดดอยู่ เห็นมันโดดอยู่ ไม่ silver ระดับใหญ่ๆก็โกแล้ววะเห็นอยู่ ไม่ใช่ bass นี่หว่าเฮียคนละตัว มาจากไหนครับพี่ ผิดคิวอีกแล้วนี่ครับจุดเรา นี่แหละที่เรา mark ไว้ วิ่งไปเลยครับจุดเรา จุดตกปลาไอตัวยาวแถวนี้มันต้องใช้ เหยื่อปลอม เหยื่อปลอมแล้วก็ต้องเป็น อ่า ถูจิกนี่ หัวจิกเอาสักเบอร์สามครับอ่าเบอร์สาม ใช้นี่แหละปลายางนี่แหละ work สุดแล้วผมว่า ตีแม่งนอกนู่นแหละ ฟิว แปลกเว้ยแม้ช่วงหลังๆผมตกปลาไม่ค่อยได้ทีๆแล้วก็เอ้ยมาเว้ยโอ้โหพูดไปทางขาดคำแม่งมาเว้ย นึกว่าจะไม่กิน มาเลยโอ้ยตัวใหญ่ใช้ได้อยู่นะตัวเนี้ย ใช้ได้อยู่นะไซส์เราอ่ะ โอ้ my goodness ได้ gold เลยเหรอ โอ้ได้ถ้วยทองด้วย ปุ๊บ นี่ทางนู้นบ้าง อุ้ยมันกินเว้ย action นี้มันกินเว้ยโอ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย แต่เราสู้ได้สบาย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  เอาละเริ่มมาละ อือหือ กินทีเนี่ย ไม่ลั่นเลยตกใจครับเสียงวัดนี่ เหล็กเสียงเหล็กนี่แบบโอ้ยสะใจจริงเวลามันโดนสไตล์ เอาวะใหญ่หรือเปล่าไม่เห็นเลยแขนบังอยู่ โอ้โหทะลุครับทะลุฉาก สวิงทะลุฉาก silver โอ้กี่บาทตัวนี้กี่บาท ร้อยสี่สิบห้าเป็นไง นั่นไงมาอีกแล้วโอ้โอ สบายสบายนั่นแล้วเบรกห้าสิบไปเลย เบสมันโหดเบรกเบสมันโหดแต่ไงล่ะ ตกปลา สองตัวอย่างนี้ก็สามร้อย up แน่นอนแป๊บเดียวอุ้ยใหญ่ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยเลยโอ้ตัวนี้ใหญ่ด้วยเลย โกแน่นอนนั่นไง ยี่สิบสองวิเองขึ้นได้แล้วไวมากได้ถ้วยทองอีกแล้วเป็นไง ปั๊มเงินสองร้อยยี่สิบหก โอ้โหมากันรัวๆบอกเลยว่ามากันรัวๆนี่แถวนี้แหละมึงเอ้ยจุดปั๊มเงินกูไปหลายที่มากเลย เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวไปตรงนี้แม่ง สุดท้ายก็มาตายรังที่เดิมอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วยูฮูใหญ่ด้วยตัวนี้โกอีกแล้วแน่นอนโกอีกแล้วแน่นอนอ่า เช้านี้มันน่าตกจริงๆเจ็ดโมงเหรอ เจ็ดโมงโอ้โหวัดกันรัวๆวัดรัวๆเก็บเงิน ใหญ่บ้าไปเห็นเลยแขนบางเว้ยตัวนี้ตัวเล็ก แต่แรงเยอะว่ะ โอ้ย โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ก็เหมือนเดิม silver ดูจากแรงแล้ว silver แน่นอน ไม่ต้องเปลืองเหยื่อจริงด้วยตีเหยื่อปลอม มันต้องเสียตังค์ ร้อยกว่าบาทเนี่ยยี่สิบวิแม่งก็ขึ้นได้แล้ว ร้อยสี่สิบเราไปตกเล็กทอดกันดีกว่าครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตกเล็กทอดกันเผื่อได้ diamond ด้วยเล็กทอดเดี๋ยวผมแนะนำเลยนะว่าให้เอาหัว jig หนอนยางสาย พี อี อ่า เอาสักเบอร์สามลงไป เต็มที่คือเบอร์สองถ้าจะเอาบ่อยๆหน่อยผมผมแนะนำให้เอาเป็นเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งผมจะลองใช้เบอร์หนึ่งดูก่อนแล้วกันปู้ โอ้โหเรือคริสต์มาสเล็กทอดไปเลยเราไปตกเล็กทอดกันครับผม ตรงนี้แหละจุดหาเงินดีๆเลยแหละแต่ว่ามันต้องใช้เซตที่มันดีเอาเรื่องระดับหนึ่งไงประเด็นน่ะถ้าเซตไม่ดีมันก็เอาขึ้นไม่ได้ยากอ่ะ เพราะตรงนี้ปลามันตัวใหญ่ครับ ฟูน ตั้งลำก่อนตั้งลำก่อนแวบแวบโอเค ตรงนี้แหละใกล้ๆจุด ประจำของเราครับโยนอ่อยก่อนเลยอย่างแรกด้วยโปเปอร์โฟมิน โช ใช่ไหมชื่อเหยื่อมัน โป โปเปอร์โฟมินโอเคนี่ครับหัว jig ผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะ เนี่ย เนี่ยหัว jig เบอร์หนึ่งนะเดี๋ยวผมผมจะลดไปเรื่อยหนึ่งหนึ่งทับศูนย์แล้วก็สองทับศูนย์เต็มที่ถ้าจะเอา diamond ต้องเล่นสองทับศูนย์กำลังดีแต่หนึ่งเนี่ยผมจะลองดูก่อนแล้วกันกินบ่อยเปล่าเบอร์หนึ่งเนี่ย ผมว่ามันกินบ่อยอยู่นะผมจำได้อยู่ เทคนิคง่ายๆครับโยนไปใกล้ที่เราอ่อยแล้วกด jigging เลยครับ เนี่ยกด jigging เลยครับเทคนิคของมัน ถ้าจะตกเล็กทอดนะเนี่ยคุณกด jigging เลยให้มันดำไปลึกๆพอใกล้ๆจะสามสิบเมตรปุ๊บคุณกดลากขึ้นมาครับแล้วก็เลี้ยงให้มันอยู่สักยี่สิบเมตรกำลังดีเดี๋ยวจะให้ดูนะ ถ้า ผมถ้าเกิดผมไม่ได้จะขอตัวเล็กๆนะมันจะกินเลยครับดูนะ กินเลยเปล่า โจ๊ะ ยังไม่กินแสดงว่าตะขอละใหญ่ ถ้าตะขอเล็กๆ silver แม่งเข้าเลย เนี่ยแล้วก็ปล่อยครับผมจะเลี้ยงให้มันลึกๆไว้ นั่นไงไวมากผมบอกแล้วว่าไวมาก โอ้โหดูดิฮะตัวแรกแม่งเอามาครึ่งๆแล้วอ่ะโอ้มาแล้วตัวแรกเลยทอดเรา เนี่ย silver ดูครับ silver แม่งปาไปสิบโลอ่ะ เงินสองร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวหนึ่งนาทีหนึ่งอ่ะ silver นะเติมเติมเติม เติมก่อนอ่าเติมเติมเสร็จแล้วอ่อยแล้วก็ตีไปแถวที่เรานั่นแหละกะแรงไว้ให้ดีๆครับ ตีไปแล้วแบงนั้นแล้วก็ปล่อยปล่อยเสร็จแล้วกด jigging เลยครับเทคนิคครับกด jigging เลยเนี่ย ปล่อยลงไป ปล่อยลงไป แป๊บเดียวก็กินเชื่อผมแป๊บเดียวถ้าจะขอเบอร์ถูกอะไรแป๊บเดียว ดูนะ พอผมกดคลิกซ้ายปุ๊บมันล็อกปักมันกินเลยบางทีอ่ะเจอบ่อยมาก ปึ๊ก นั่นไงเห็นไหมมันกินเลยฮะโคตรไว ช่วงนี้ผมก็ปล่อยแม่งลากเอายาวแล้ว ตกแป๊บตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ห้าพันนะไม่ยากหรอกแต่มันเสียเวลาตอนที่เราลากขึ้นเนี่ย ถ้าโชคดีผมลดตะขอลงหน่อยมันก็อาจจะได้ ระดับ diamond โผล่มันก็มีนะนี่นะได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว อย่าบอกนะ silver อีกแล้วอ่ะ นี่ครับดู silver มากันรัวๆผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย อ่า อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมเปลี่ยนหนึ่งทับศูนย์ครับนี่ เป็นเบอร์ใหญ่เลยเอ้ย medium อยู่เหรอ อืม ถ้าเอาสองล่ะเอาสองไปเลย เริ่มต้นสตาร์ทสองทับศูนย์เลยแล้วกันครับผมนี่เป็นเหยื่อใหญ่นะครับผมหนอนใหญ่ diamond ติด jigging เลยฮะ อันนี้จะได้ช้าหน่อยครับผมแต่ว่าก็ได้ ได้คือได้โกเลยอะไม่โก diamond อะถ้าตะขอเบอร์ขนาดเนี้ย แต่มันขึ้นยากครับผม ผมอ่อยไว้รัวๆเลยไม่อยากให้มันขาดตอน มาถ้าคันถ้าเนี่ยแม่งกินปุ๊บเลยโอ้โห ดูดู ดูน้ำหนักสิครับน้ำหนักที่มันลากไป ผมบอกเลยว่าโกแน่นอนตัวนี้ เพราะว่าตะขอผมเบอร์สองทับศูนย์เลยนะเมื่อกี้ ใหญ่จริงครับตัวนี้โอ้ยใหญ่เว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 ้ยเฮ้ย กิโลเนี่ยกิโลเนี่ยผมบอกเลยว่าสิบห้าแน่ๆตัวนี้ จากประสบการณ์การตกเล็กทอด สิบห้าแน่ๆแต่ไม่ไม่น่าใช่ diamond น่าเป็นโก นั่นไงสิบห้าโลครับผม โอ้โหจริงๆด้วยสองนาที ได้ถ้วยทองมาหนึ่งถ้วยอืม สามร้อยเก้าโอ้โหได้โปรโปรเฟนตั้งสามสิบเมตรถึงพื้นปุ๊บแม่งเอาปั๊บ ตกตรงนี้รวยครับผม กี่พันแล้ววะเฮ้ยห้าพันสองเหรอเพิ่มไปหน่อยเพิ่มไปหน่อยโอ้ยห้าพันสองแล้ว ห้าโลห้าโอ้ยก็ตกได้ไงวะโอเค วันนี้พอแล้วถึงเป้าหมายนะครับผมเกินมาหน่อยนึงด้วยโอเคผมเป็นไงบ้างครับกับคลิปที่เราพาไปตกปลาหาเงินกันนะผมวันนี้ก็ ทำภารกิจถึงเป้าหมายครับ ห้าพัน นะเหลือ quest นี่ยังไม่ถึงนะร้อยนึง quest เหลือไม่กี่ quest เองใกล้ครบแล้วเนี่ย ต้องไปลาก quest อีกนิดหน่อยเนี่ย ช่วงนี้ก็ใกล้จะมี map ใหม่ใกล้จะเข้ามาแล้วครับผมเป็น map ของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมโอเคครับถ้าไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรสนใจมากครับเนื่องจากว่าพาไปตกปลาหาเงินอย่างเดียวครับผมเสียเวลาไปตกไอ้ไซวินเดอร์ไปตกปลาบึก นิดนึงครับผมแล้วก็บางจุดก็ไปตกเล่นๆแม่งเปลี่ยนเหยื่อเป็นว่าเล่นเลยมันก็เลยช้าผม <laughs> โอเคผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ผมขอฝากให้กดไลค์ถ้าให้ดีก็กด sub ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub แหละ